สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Cereal ใส่ไข่นะครับ มีสาวชาวไต้หวันคนหนึ่งนะครับ เกิดมาพร้อมความพิการทางด้านสมอง การบังคับเนาะ แล้วก็ เดินไม่ได้ นะ แต่ว่าด้วยความพยายามของเขาเนี่ยนะไม่ใช่แค่เดินไม่ได้เท่านั้น พิการทางสมอง และพูดไม่ได้ด้วย ต้องสื่อสารด้วยการเขียน นะ จนวันหนึ่งเนี่ยด้วยความมุ่งมั่น ของสาวชาวไต้หวันคนนี้เนี่ยเขาก็จบการศึกษานะที่นะอเมริกา ดังนั้นเนี่ยนะหลังจากจบการศึกษาเนี่ยนะในการสู้ชีวิตและความมุ่งมั่นของเขาเนี่ยทำให้เขาได้รับการรับเชิญไปให้กำลังใจในที่ต่างๆ เขาได้เดินทางไปใน ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มีในขณะที่บรรยายด้วยการเขียนเนี่ย นะ ก็ในขณะนั้นเนี่ยก็ปรากฏว่ามีนักศึกษาเนี่ย ถามขึ้นมาว่า ท่านไม่รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจเหรอที่เกิดมาเป็นอย่างนี้ นะเกิดมาพิการเกิดมา ความไม่สมประกอบ ผู้หญิงคนนี้ก็ เนื่องจากสื่อสารด้วยคำพูดไม่ได้ก็เขียน นะ ก็เขียน นะแล้วก็บอกว่า เขารู้สึกว่าตัว นะเขียนคำว่าเขามองชีวิตของเขายังไง นะครับแล้วก็บอกว่านะในข้อความที่เขาเขียนเขาบอกว่าฉันมีเรียวขาที่สวยงามฉันมีพ่อแม่ที่รักฉัน ฉันมีพระเจ้าที่ทรงอยู่เคียงข้างฉัน ฉันมีเพื่อนมากมาย ฉันมีสิ่งต่างๆ โอ้เยอะแยะที่อยู่ในโลกนี้ ในขณะที่นักศึกษาคนนั้นถามเนี่ยนะที่ประชุมก็นิ่ง เพราะว่าอะไร เพราะว่ากลัวว่าคำถามนี้จะทำให้ นะสาวชาวไต้หวันคนนี้เนี่ยรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจอีก แต่เป็นภาพที่กลับกันในสิ่งที่เขาตอบนะทำให้ทุกคนรู้สึกอึ้งกับสิ่งที่โอ้นี่คือคำตอบของคนที่กำลังเผชิญกับ สิ่งที่คนอื่นเรียกว่าไม่ปกติ นะ แต่ว่านะ สาวชาวไต้หวันคนนี้เนี่ยก็สุดท้ายเนี่ยเขาได้เขียนประโยคนึงบอกว่าฉัน มองสิ่งที่ฉันมีฉันไม่ได้สนใจในสิ่งที่ฉันขาด หลายครั้งเราไม่ได้มองสิ่งที่เรามีเราไม่ได้มองถึงสิ่งที่พระเจ้าสร้างเรายังไงเนาะในพระคำของพระเจ้าเนี่ยในพระธรรมเอเฟซัสบทที่2นะข้อที่10บอกว่าเพราะเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ประกอบการดีซึ่งพระเจ้าได้ทรงดำริไว้ล่วงหน้าเพื่อให้เรากระทำถึงแม้ว่าร่างกายสภาพของผู้หญิงคนนี้นะเขาจะดูเหมือนพิการแต่เขายังรู้สึกว่า เขามีสิ่งนี้เขาขอบคุณพระเจ้าเขาสามารถให้กำลังใจคนอื่นได้ นะเช่นเดียวกันนะให้เราดำเนินชีวิตที่รู้ว่าพระเจ้าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงให้เราสร้างเราขึ้นมาเพื่อกระทำการดีและให้กำลังใจคนอื่น เนาะเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะให้กำลังใจคนอื่น นะครับด้วยและกำลังใจตัวเองด้วยเนาะก็พบกันใหม่ในรายการ Cereal ใส่ไข่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ สำหรับวันนี้ พระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ